สำหรับชิ้นนี้คือเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้เริ่มมั่นใจแล้วว่าต้องเป็นของแต่งบ้านบ้างนะเขียวมันไกลเลยน้องกล้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ต้นไม้ปลอม
ต้นไม้ปลอมนะคะ
เล
อุ้ยิสวยอ่ะ
ศ อันนี้คือวางแต่งห้องได้เลย
ตอนนี้คือแบบเอามาเทปสุดท้ายว่าเราจะมาแต่งห้องกันนั่นเองนะคะกล่องใหญ่ที่สุดของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ใหญ่ไม่พอน้องหนักด้วยนะคะ
<laughs> เย้ <laughs> ดอกไม้
ดอกไม้ปลอมเป็นดอกทิวลิปแบบนี้นะคะค่ะอันนี้น่าจะเป็นแจกันนะคะเป็นปูนค่ะเขาเลยแพ็คมาให้ดีมากๆแบบนี้เลยน่ารักมากดูสิเอาให้ดูประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย
อ่า เลิศ ว้าวยีราฟ
เป็นกระเบื้องเป็นของตกแต่งที่แบบว่า modern โมใจมากใครที่แบบอยากจะแต่งห้องให้มันดูแบบว่าสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไปต่ออันนี้น้องกล้วยเป็นกระจกค่ะ
กระจก กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีสำหรับใครที่ถามว่าสินค้าราคาถูกจริงไหมถูกจริงค่ะอย่างชั้นหนังสือตัวหนังสือปลอมตัวนี้เซตละ13หยวนเท่านั้นเองนะคะอย่างต้นไม้น้องกล้วยราคาละเท่าไหร่
เลิศ 19หยวนค่ะทุกคน
แล้วกระจกสวยๆแบบนี้นะคะ
อันนี้ 9หยวนค่ะทุกคน
9หยวนถูกมากอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ19หยวนนะคะคือทั้งหมดเนี้ยคุณลงทุนไม่ถึง500บาทไทยด้วยซ้ำนะคะ
อือฮึ สามารถเปลี่ยนห้องได้เลย
ใช่สามารถอันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะอยู่ที่ประมาณ13หยวน
แล้วก็แก๊งยีราฟ50หยวนค่ะทุกคน
เท่านั้นเอง ใช่50 หยวนได้ไปเลยนะคะพ่อแม่ลูกแบบนี้อุ้ย เสียแตกเมื่อกี้อ่ะเป็นวัสดุดีมากนะคะคือ50หยวนเท่านั้น3ตัว
<laughs> มันจะเสี่ยงตาย ราคาเลิศมาก
ราคาลดมากไม่ต้องลงทุนเยอะและที่สำคัญนะคะถ้าอยากได้ค่าขนส่งที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เรทในการสั่งซื้อสินค้าคุ้มที่สุดต้องสั่งกับใครคะ CTW Grab Link ค่ะ
CTW Gap Link เลยค่ะ
CTW Cargo.